Middle class poor ชนชั้นกลางที่กำลังลำบากอย่างหนัก เมื่อเราพูดถึงการมีรายได้แล้วก็ชนชั้นอันเนื่องมาจากระดับรายได้นะครับ เราก็พูดถึงผู้มีรายได้น้อย กลุ่มชนชั้นกลาง และกลุ่มคนรวยผู้มีรายได้มากนะครับ แต่ว่าความฝันของคนส่วนใหญ่ก็คืออยากจะมีฐานะอยู่ในระดับของชนชั้นกลาง หรือว่า middle class นี่แหละครับ เพราะว่าก็พออยู่พอกิน แล้วก็ไม่ต้องเป็นเจ้าของกิจการที่จะต้องเครียด จะต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกน้องและอื่นๆอีกมากมายในฐานะกลุ่มคนรวย แต่ก็ไม่ได้ยากจนจนชีวิตมีความลำบากนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเป็นนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ครับ ชนชั้นกลางไม่ได้สบายหรือว่าไม่ได้มีพออยู่พอกินอย่างเหมาะสมอีกต่อไปแล้ว สำนักข่าว telegraph ของประเทศอังกฤษครับ เขาได้ทำการสืบค้นแล้วก็ทำการอธิบายว่าณเวลานี้กลุ่มชนชั้นกลางหรือว่า middle class ของประเทศอังกฤษนะครับกำลังเจอปัญหาอย่างหนัก จนกลายเป็นกลุ่มที่มีความยากจนในกลุ่มชนชั้นกลางแล้ว เพราะว่าค่าครองชีพรวมถึงค่าพลังงานซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยมันแพงขึ้นมาก แต่ว่ามาดูกันก่อนครับว่าความหมายของชนชั้นกลางในประเทศอังกฤษก็คงไม่แตกต่างจากบ้านเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชนชั้นกลางของประเทศอังกฤษเนี่ยถ้าเป็นคนวัยแรงงาน หรือว่าวัยที่ยังทำงานอยู่นะครับ เขาก็จะมีชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุขนะครับ สามารถที่จะไปพักผ่อนหรือว่ามีช่วงวันหยุดต่างประเทศได้ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ อาจจะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างอากาศในยุโรปใต้ในฝรั่งเศสในสเปนและอื่นๆหรือมามาที่ประเทศไทยนะครับ มีการไปกินอาหารนอกบ้านนะครับ ในร้านอาหารที่ตัวเองชื่นชอบนะ สัปดาห์ละครั้ง จับจ่ายซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันที่ร้าน Mark and Spencer นะครับ อาจจะมีเรื่องของการออกไปดื่มกินนะครับ ในร้านอาหารแพงๆบ้างเดือนละครั้งเป็นต้นนะครับ แล้วเวลาที่เขาเกษียณอายุแล้วนะครับ สิ่งที่เขาสะสมมาทั้งหมด แน่นอนในช่วงวัยทำงานเขาก็ซื้อบ้านได้ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของเขานะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าชุมชนชานเมืองที่มีคุณภาพชีวิตดี นึกถึงที่เราเห็นในหนังนะครับ ถนนก็มีแบบต้นไม้นะครับ อย่างสวยงาม มีกิ่งไม้มาครอบถนนเอาไว้จอดรถริมถนน มีรถยนต์ส่วนตัวหรืออาจจะเป็นรถ เอส ยู วี ใช้นะครับ ลูกหลานก็เรียนอยู่ในโรงเรียนที่ค่อนข้างดี หรือแม้กระทั่งว่าอยู่ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของเอกชน นั่นคือความหมายของกลุ่ม middle class หรือชนชั้นกลางของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งรายได้ของเขานะครับ ตามสำนักงานสถิติแห่งชาติของประเทศอังกฤษเนี่ย เขาบอกว่ากลุ่มชนชั้นกลางนะครับจะมีรายได้ต่อปีที่ประมาณ สามหมื่น ถึง หกหมื่น ปอนด์หรือแปลงเป็นเงินไทยที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไทยถึง สองล้านห้าแสน บาทไทยครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาณเวลานี้ก็คือรายได้เท่านี้ที่เรามองว่ามีรายได้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในฐานะชนชั้นกลางแบบที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่พอแล้วครับ สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญของประเทศอังกฤษก็คือว่าราคาค่าครองชีพโดยเฉพาะยิ่งค่าพลังงานทั้งแก๊สที่ใช้ในบ้านแล้วก็ฮีเตอร์ต่างๆนะครับที่ใช้ในบ้านเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณมีไฟฟ้าและความอบอุ่นหรือว่าภาวะน่าสบายใช้ที่บ้านของคุณเนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นมากครับเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยราคาประกาศเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผ่านมาอีกหกเดือนคือเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ปีเดียวกันเลยครับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วนะครับภายในแค่เวลาหกเดือนเนี่ยราคาค่าพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือค่าไฟฟ้านะครับเพิ่มขึ้นสองเท่านั่นแหละครับแล้วไม่ใช่แค่ค่าพลังงานอย่างเดียวครับที่เพิ่มขึ้นมากค่าอาหารก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับราคาค่าอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นนับจากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาที่อยู่อาศัยในประเทศอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการเช่านะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกลุ่มประเทศที่เราเรียกว่า โอ อี ซี ดี ซึ่งมีสมาชิกอยู่ สามสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับประเทศอังกฤษมีค่าที่อยู่อาศัยแพงที่สุดแล้วครับซึ่งค่าบ้านในประเทศอังกฤษเนี่ยมีราคาสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วสำนักงานสถิติแห่งชาติของประเทศอังกฤษครับเขาบอกว่ากลุ่มชนชั้นกลางของเขาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามีปัญหากับการจ่ายค่าองค์ประกอบต่างๆในชีวิตประจำวันและค่าอาหารแล้วนะครับ แล้วสำนักข่าว telegraph ครับเขาได้ไปสัมภาษณ์รายบุคคลนะครับเพื่อให้เห็นว่าแต่ละคนซึ่งเป็นกลุ่มชนชั้นกลางเนี่ยเขามีปัญหาอย่างไรบ้าง อย่างเช่นสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีลูกสามคนนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในลอนดอนซึ่งเป็นมหานครที่มีค่าครองชีพสูงมากนะครับสิ่งที่เขาจะต้องรับมือในฐานะชนชั้นกลางที่มีความตึงเครียดทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นอย่างแรกครับ เขาตัดแผนในการท่องเที่ยววันหยุดมาหลายปีแล้วครับแม้กระทั่งว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศอังกฤษเองไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ถูกตัดนะครับการจับจ่ายซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันจากเดิมที่เคยจับจ่ายซื้อสินค้าในร้าน Mark and Spencer นะครับก็ลดระดับลงมานะครับกลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีราคาที่ถูกลงค่อนข้างมาก จากเดิมนะครับครอบครัวนี้เคยจ้างคนมาทำความสะอาดเป็นรายชั่วโมงแล้วก็จ้างคนในการซักและรีดเสื้อผ้าของเขาตอนหลังเขาก็ต้องมาทำความสะอาดบ้านเองแล้วก็ซักเสื้อผ้าเองแทนนะครับซึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาตามมาก็คือเขาก็เสียเวลาในวันหยุดทั้งหลายของเขาเนี่ยครับมาทำความสะอาดบ้านและจัดการกับเสื้อผ้าที่ใช้มาตลอดทั้งสัปดาห์ของคนทั้งครอบครัว และตอนนี้ครอบครัวนี้ก็กำลังคิดว่าจะย้ายออกจากลอนดอนซึ่งมีค่าครองชีพแพงมากไปอยู่ที่เมืองอื่นๆที่ค่าครองชีพถูกกว่านี้แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งค่าเช่าที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นสัดส่วนของค่าใช้จ่ายที่สูงมากในมหานครอย่างลอนดอน สถานการณ์ในภาพรวมก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับปัญหาใหญ่ๆก็คือเรื่องของการจ้างงานสำหรับกลุ่มชนชั้นกลางก็ลดลงเป็นอย่างมากนะครับอัตราการจ้างงานเพิ่มในลอนดอนนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาลดลงถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะครับและในเว็บไซต์ที่จะจัดหางานนะครับมีโพสต์หาคนมาทำงานนะครับลดลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ การประกอบอาชีพบางประเภทที่เราคิดว่ามีความมั่นคงในสังคมนะครับก็มีแนวโน้มที่จะมีคนลาออกหรือไปทำงานประเภทอื่นแทนนะครับเพราะว่ามีความเครียดทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของรายได้เพิ่มมากขึ้นครับอย่างเช่นอาชีพแพทย์นะครับหรือหมอเนี่ยนะครับเขามีการสำรวจพบว่าหมอจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแพทย์ทั่วไปนะครับหรือว่าแพทย์ระดับอายุรกรรมเนี่ยครับกำลังวางแผนที่จะเลิกทำงานหรือว่าลาออกนะครับในอีกห้าปีข้างหน้า อาชีพครูบาอาจารย์ก็มีปัญหาแบบเดียวกันครับครูในโรงเรียนเนี่ยนะครับมีการลาออกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแม้แต่อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับก็มีอัตราการลาออกจากการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมาดูชนชั้นกลางอีกครอบครัวหนึ่งครับในเมืองกลูเซสเตอร์นะครับก็มีคุณพ่อเป็นทหารนะครับคุณแม่เป็นช่างภาพถ่ายรูปเด็กนะครับแล้วก็มีลูกผู้ชายอายุเจ็ดขวบ สิ่งที่เขาจะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาทำเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเป็นช่างภาพถ่ายรูปเด็กแต่ว่าเขาพบว่าการที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ กลับกลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายและต้นทุนในการประกอบธุรกิจของเขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจนไม่คุ้มค่าที่จะทำการขยายธุรกิจของเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับเขาก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครับมาใช้เงินให้น้อยลงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดไฟฟ้าการเปิดเครื่องปรับอากาศการเปิดฮีเตอร์ในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นนะครับการเปลี่ยนยานพาหนะจากที่เคยใช้น้ำมันหรือว่าพลังงานฟอสซิล มาเป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีมาตรการที่จะประหยัดในการใช้ชีวิตประจำวันครับ เช่น ไม่ไปนั่งทำงานในร้านกาแฟ ไม่ไปกินข้าวนอกบ้าน หันมาทำกับข้าวกินเองที่บ้านมากขึ้นนะครับ ไม่ไปสังสรรค์ ไม่ไปผับไปบาร์นะครับ ยกเลิกสมาชิก fitness center นะครับ แล้วก็ลดความสะดวกสบายของตัวเอง เช่น ลดการไปสปา ลดการไปนวดอะไรต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองสบายใจเมื่อก่อนนี้ที่เคยทำนะครับ ก็เปลี่ยนมารัดเข็มขัดให้ตัวเองเนี่ยมีการประหยัดกับการใช้จ่ายมากขึ้น นั่นคือตัวอย่างของ middle class poor นะครับ กลุ่มชนชั้นกลางที่เคยมีชีวิตอย่างค่อนข้างสบาย ณ วันนี้ด้วยค่าครองชีพค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มขึ้น เขากลายเป็นคนยากจนและต้องปรับวิถีชีวิตตัวเอง ลดการท่องเที่ยว ลดการพักผ่อนหย่อนใจ มาใช้ชีวิตอย่างประหยัดเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสถานการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่ที่ประเทศอังกฤษที่ผมยกตัวอย่างมาให้ทุกท่านฟังเท่านั้นนะครับ กำลังเป็นอยู่ทั่วโลกและชนชั้นกลางของประเทศไทยก็หนีปัญหานี้ไม่พ้นเช่นเดียวกัน วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ